เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนั่นเองนะคะ ซึ่งเพิ่นก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ไปเที่ยวได้ไปเบิงปรากฏการณ์นี้ในช่วงเดือนกันยายนก็คือ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนั่นเองนะคะ ซึ่งทางศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าชมนะคะเทศกาลชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็เปิดให้ชมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกโมงแลงไปจนถึงสี่ทุ่มนะคะก็จะเห็นปรากฏการณ์กุ้งออกมายางออกมาเดินแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ซึ่งนะคะในช่วงย่ำกลางเว้นก็เปิดให้เขาชมแก่งลำดวนได้ตามปกตินะคะเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ซึ่งก็จะพบกุ้งน้อยหรือว่ากุ้งหลายก็บ่สามารถที่จะกำหนดได้นะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยทางธรรมชาติฤดูกาลปริมาณน้ำฝนปริมาณน้ำอยู่ในลำโดมใหญ่น้ำนะคะสำหรับผู้ใดเห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะอยากจะไปเบิ่งนะคะที่
อา
อยู่ที่อำเภอน้ำยืนเนาะนะคะเตรียมอีหยังไปแน่นะคะ
ครับ อันดับแรกก็ครับ เอ่อ ก็ต้องเตรียมไฟฉายก่อนนะครับผม พร้อมทั้งรองเท้านะครับ อ่า ที่ ที่สามารถ อ่า ยึดพื้นได้ดี
ค่ะ
นะครับผม ที่แบบว่าไปเหยียบ ไปเหยียบขี้ไคลน้ำแล้วมันบ่มื่นนะฮะ นะครับ พร้อม ให้พร้อมนะครับผม พร้อมทั้งเข้าพื้นที่ไปกะสิมีการลงทะเบียนเข้าชมกุ้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปประจำจุดเพื่อรับฟังข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการเบิ่งกุ้งนะครับ และก็ขอให้ปฏิบัติตามข้อมูลที่เพิ่นได้บอกไปอย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วอันดับต่อมาก็คือรับบัตรคิวนะครับที่สิเข้าไปเบิ่งกุ้งเดินขบวน และก็ไปประจำจุดรอเพื่อที่สิเบิ่งกุ้งนะครับ หลังจากที่เบิ่งแล้วนะฮะเฮาก็สิ อ่า ก่อน ก่อนสิเข้าไปเบิ่งนะฮะก็สิเข้าไปที่ช่องทางเข้าก่อนนะครับ เพื่อที่ไปเบิ่ง พอเบิ่งแล้วปั๊บเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเฮาก็ออกมาจากช่องที่เพิ่นได้บอกไปหรือกำหนดให้นั่นเองนะครับ โดยขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านให้ปฏิบัติตามคำแนะนำที่เจ้าหน้าที่ได้บอกอย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมผู้ใดที่อยากจะไปเบิงกุ้งนะคะก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามก่อนเพราะว่าอาจจะต้องสอบถามกับเจ้าหน้าที่ก่อนโทรไปที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม เก้า ห้า หนึ่ง นะคะหรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง สอง นะคะหรือว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะผู้ใดบ่เคยไปไปเบิงค่ะคุณผู้ชมคะมันเป็นเหมือนในภาพอีหลีเป็นปรากฏการณ์ที่อัศจรรย์อีหลีนะคะ
ครับ อืม